เพิ่นฮู้ว่าเพิ่นสิเจ็บโต เพิ่นก็เลยไห้ตั้งแต่ขึ้นรถพู้น <laughs> โอ้ เป็นจั่งใด เป็นจั่งใดบาดนี้ ฮะ เจ็บบ่ล่ะ เจ็บบ่
หลายๆ เลือด
เพิ่นติดค้างไว้อยู่ เป็นจั่งใดเอ่ย เพิ่นไปบีบ
เลือด มีแต่เลือดไหลออก
แบบมื้อนั้นบ่
บ่ มันผัดน้อยเลือดมื้อนั้น อันนี้ออกหลาย เล็บมันสัดเด้งๆ ออกเลย สัดปวด
แบบบ่ แวบลงอยู่บ่
แวบ
บ่ได้อันเบ่งขึ้นคือเก่าบ่
แวบ มีแต่เลือดมันออก
อ๋อ แบบเพียงเลย เพียงเลยแม่นบ่ เข้าไปเข้ามามันจะเซาบัดนี้นะ ทางพระอาจารย์เนาะ
ขอบคุณทางพระอาจารย์เพิ่น
โดย
ให้เพิ่นหั่งเพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งเนาะลูกเนาะ
โดย ที่เพิ่นเมตตา
เข้มแข็งเมตตา
เมตตาคนน้อยเนาะ ให้พามาหาหมอ
โดยที่พามาหาหมอ
โดย
ให้สุขภาพเพิ่นแข็งแรงเนาะลูกเนาะ
ให้เซาเด้อบัดนี้เด้อ
ให้เซาบัดนี้เบิ่ง
ก็ทางเฮาก็ยัง
ปัวอยู่นี่เลยบ่
โดย มีแต่ว่าให้ทางท่านหมอเบิ่งหั้นแหละว่าเป็นแบบใดซี้นะ ว่าสิควรสิเฮ็ดแนวใดซี้นะ
กินนำบ่หรือว่าแนวใดก็
เพิ่นบีบจักมื้อแหละ
บีบ โอ้ย ผ่านไป
โอ้ โดนเติบแล้ว เป็น
2-3
2 อาทิตย์แล้วบ่จัก
3 อาทิตย์แล้ว
2 อาทิตย์เนาะ สอง เกือบสาม สองนี่แหละ
สามแล้วนะเนาะ
เพราะว่าแต่ก่อนน่ะ อันเมื่อแต่ก่อนที่เฮาพาเพิ่นไปคลินิกลาเวียดน่ะ เพิ่นกวดเบิ่งน่ะ มันยังเป็นแป้งเป็นแข็งอยู่ แล้วเพิ่นก็บีบเบิ่งอีกบาดนี้ เพิ่นบีบแล้วมันบ่ออก มันบ่ได้มีหยัง มีแต่เลือดช้ำไปซื่อๆ หั้นนะ เพิ่นบีบเบิ่งตอนนั้นน่ะ
แล้วก็ใส่พอแล้วเบิ่งปัวให้
อันนี้คันคือว่ามันมีน้ำ เฮาบีบมันออก มันก็อาจจะเซาเลยอยู่ แต่ก่อนมันบ่ได้เป็นน้ำเด้
ยามากินกับเซาแล้วคันบ่นะ บีบบ่ยังเนาะ
เฮาก็บีบหนองออกนำ แล้วก็เฮาก็กินยานำหั้นแหละเนาะ
มันเป็น
จะก็บีบออกเลย
มันเป็นน้ำ
แค่ดูออก
<laughs> เฮาก็เจ็บแน่แหละเนาะ โอ้ย มื้อนั้นก็ โอ้ย เพิ่นก็ไห้บัดไปบัดมื้อนั้น <laughs> จนเหี่ยวออกพุ้นแหละ <laughs> ขออนุญาตเนาะ <laughs> เด็กน้อยเนาะ โอ้ บ่ว่าแต่เด็กน้อยแหละเนาะ ผู้ใหญ่ก็ห่วย ลองเบิ่งดูแหล้ว ก็ไปบีบ <laughs> มันก็เจ็บแหละเนาะ ให้ทางท่านหมอเบิ่งให้เด้อว่าสิควรรักษาแบบใดซี้นะ
เจ้า
เพราะมันก็เป็นดนแหละ ตั้งแต่อัน โอ้ ดนเติบแหละ คือว่า 2-3 เดือน คือเอื้อยเพิ่นว่าแหละ <laughs> หากแบบเฮาเป็นที่มันใช้เวลาเนาะ
แม่นแหละ เป็นซ้ำเทื่อได้บัด
มันเป็นซ้ำเทื่อแหละเนาะ
ใช้เวลา 3 อาทิตย์
นี่ก็ว่าทายา ทายา เจ้าทายาอิหยังเกาะ หาเอื้อย เจ้าทายาหยังแต่ละมื้อน่ะ
เขียบ แล้วก็ยาคุมพิเศษ
หมากเขียบนี่เฮาบ่ทาเลยก็ได้ละว่า แต่ว่า
ได้ ได้
เพราะว่ามัน
มันบ่มียา
มันบ่แม่นผีแล้วว่าบ่ เป็นลมซื่อบ่ ມັນເປັນແບບວ່າອາກາດເປັນຈັ່ງເນາະ ແບບວ່າມັນເປັນແບບ ຈັ່ງໃດມັນຈັ່ງນານເຊົາລະເນາະ. ຖ້າວ່າມັນເປື່ອຍໄປແລ້ວມັນກໍບໍ່ເປັນຫຍັງດອກ. ເອົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ຍັງໄຫ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕັ້ງແຕ່ມາຮອດພຸ້ນເນາະ. ເພິ່ນຮູ້ວ່າເພິ່ນຊິເຈັບໂຕ ເພິ່ນກໍເລີຍໄຫ້ຕັ້ງແຕ່ຂຶ້ນລົດພຸ້ນ. <laughs> ໂອ້ ເປັນຈັ່ງໃດ ເປັນຈັ່ງໃດບາດນີ້ ຮະ? ເຈັບບໍ່ລະ? ເຈັບບໍ່?
ເລືອດອອກຫຼາຍໆ ເລືອດ.
ເພິ່ນຕິດຄ້າງໄວ້ຢູ່ ເປັນຈັ່ງໃດເອື້ອຍ ເພິ່ນໄປບີບນະ?
ເລືອດ ມີແຕ່ເລືອດໄຫຼອອກ.
ແບບມື້ນັ້ນບໍ່?
ບໍ່ ມັນພັດນ້ອຍເລືອດມື້ນັ້ນ ອັນນີ້ອອກຫຼາຍ ເລັບມັນສັດເດ້ງໆອອກເລີຍ ສັດປວດ.
ແບບບໍ່? ແບບລົງຢູ່ບໍ່?
ແບບ
ບໍ່ໄດ້ອັນເບັງຂຶ້ນຄືເກົ່າບໍ່?
ແບບມີແຕ່ເລືອດມັນອອກ.
ອໍ ແບບພຽງເລີຍ ພຽງເລີຍແມ່ນບໍ່? ເຂົ້າໄປເຂົ້ານັ້ນມັນຈະເຊົາບາດນີ້ນະ. ບໍ່ໄດ້ອັນວ່າເປັນໂປໆຄືເກົ່າບໍ່?
ມັນກະໂປຢູ່ ແຕ່ວ່າມັນຢາກໂປ ແຕ່ວ່າເວລາເພິ່ນແທງເຂົ້າໄປເລືອດມັນຢາກໄຫຼອອກ.
ອໍ ແບບວ່າລັກສະນະແບບຄືເລືອດຄ້າງ.
ເລືອດຄ້າງ.
ບໍ່ແມ່ນແບບວ່າ ບໍ່ໄດ້ແບບມີເປັນຜີເປັນຫຍັງເນາະ. ມີແຕ່ເອື້ອຍ ມີດູແລຮັກສາຄວາມສະອາດໃຫ້ທີ່ສຸດເດີເອື້ອຍເດີ. ບໍ່ໃຫ້ມັນມີແນວມາໄຕ່ມາຕອມເດີ ຄືເປັນພວກແມງບອກແມງວັນນີ້ນະ. ຍິ່ງເຮົາເປັນແຜ ພະຍາຍາມຕິດໄວ້ຕະຫຼອດ ເວລາຫຼັບເວລານອນ ເຈົ້າກໍເບິ່ງແຍງເອົາເດີລູກເດີ. ນີ້ແຫຼະກະດູແລເອົາເດີ ເຫັນບໍ່ເນາະ. ກະເຮົາກໍໄດ້ ຄືທາງບ່າວແສນເອງກໍໄດ້ແຕ່ແນະນຳ ໄດ້ແຕ່ບອກກັນແລ້ວ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເຮົາກໍພາມາ ພາມາແລ້ວກະທາງທ່ານໝໍເພິ່ນກໍໄດ້ເຈາະເລືອດເຈາະຫຍັງອອກແລ້ວເນາະ. ມັນບໍ່ໄດ້ມີໜອງມີຫຍັງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ອົດເອົາ ຈັກໜ້ອຍກໍຈັ່ງເຊົາ. ເປັນຫຍັງໃສ່ແດງໆໃນແກ້ມນີ້ ເປັນຫຍັງ?
ອັນເພິ່ນທາລິບທາຫຍັງໃສ່ ເດັກນ້ອຍດື້.
<laughs> ກໍເພິ່ນໄດ້ເຈາະເລືອດອອກ ແລ້ວກະແຕ່ງຢາໃຫ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ແຕ່ງຢາກໍຖືວ່າຫຼາຍເຕີບຢູ່. ສຳລີສຳຫຍັງເອື້ອຍເດ້ ບໍ່ໄດ້ມີຫຍັງບໍ່? ສັງເກດຢູ່ ຕ້ອງໄດ້ຊື້ເພີ່ມບໍ່? ເອົາ ຮະ?
ເພິ່ນໃຫ້ສອງຖົງ.
ຮະ?
ສອງຖົງ.
ພໍຢູ່ບໍ່ລະ? ມັນໃຊ້ຫຼາຍໃດ໋.
ພໍຢູ່.
ມັນໃຊ້ຊຸມື້ໃດ໋ເອື້ອຍເອີຍ. ບໍ່ພໍໄດ໋ ຄັນວ່າ
ໃສ່ເບິ່ງກ່ອນ ເພິ່ນບອກວ່າເພິ່ນຊິເອົາໃຫ້ບັດມາຊຸດໜ້າ.
ໂອ້ ອັນນີ້ກໍແມ່ນຢູ່ ແຕ່ວ່າບັດໜ້າບາງເທື່ອວ່າຊິບໍ່ໄດ້ພາມາເດ້ຊະ.
ซื้อเพิ่มเนาะ
ฮะ
เอาเพิ่มบ่หรือว่า
อะไรก็
อ้ายว่าสิเอาเพิ่มบ่
เออก็วันนั้นก็เราซื้อเพิ่ม เราต้องได้ซื้อเพิ่ม บอกเพิ่นว่าซื้อเอาอันนี้เพิ่มให้แหน่แล้วก็อันนี้ติดแผลแล้วก็เอออันนี้แต่แนวสก๊อตก็มีแล้วว่าสก๊อตว่าเบิ่งอยู่หะเบิ่งอยู่หะ
มีบ่
อ่า
บ่มีที่สกอต สกอต
แต่ว่ามันเพอมันก็มีอยู่จักอันนี่อยู่นี่ก็ มีอยู่ ก็บ่หลายอันเดะเออน้อย
แต่ว่าสกอตติดมันบ่มีเนาะ
ๆเออ
เวลาเฮาจุบอันนั้นเข้าไปเฮาต้องเอาอันปิดแล้วเฮาต้องเอาสกอตติดไปนำอันนั้นเนาะ
เออ อา สก๊อตติดไปนำ
เอาซื้อแต่สกอต
อืมๆครับมีแต่ไปบอกเพิ่นว่าเอาอันนี้เพิ่มอีกแล้วก็กับสก๊อตสิดอกเดี๋ยวว่าฉันสิจ่ายเงินให้ เอาเอาไปซื้อเลยก็ได้เอาที่เท่าไหร่ อ่าถ้าว่าบ่พอก็บอกว่าฉันอีก
เงินทอนก่อน
อ้าวจะคือมาพี่
เพิ่นบอกว่าทานเพิ่นเอามาให้
ใช้ได้แล้วบ่ได้เพิ่มแล้วบ่
เพิ่ม
เอาหลายปานใดล่ะ
เอาอีกสองอันหนึงแล้วก็เพิ่นบอกว่าเอาอันหนึงก็พอเฮาว่าจะได้สองเพิ่นว่าติดลองมือก่อน
ฮะ อ๋อบ่พอซื้อหลายใช่บ่
โดยเพิ่นบอก
อ๋อ
แล้วก็อันสกอตอันหนึง
ก็ติดเนาะ
โดย
อืม คนเก่งคนเก่งเซาไวๆ
เงินเนี่ย
อ่า เออพี่น้องเอ้ยเนาะ ดีเซาแล้วบัดนี้เด้อ ตอนนั้นก็เราบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องตอนกวดเนาะ ก็ เกรงใจเพิ่นเพราะว่าเข้าไปใน บางหม้องก็ถ่ายได้บางหม้องก็ถ่ายบ่ได้คือว่าจะเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ๋อเหี่ยวๆอีกแล้ว
เหี่ยวเหีย โทนแทง
<laughs> โอ้ยเอาอะไรก็ว่านั้นเนาะไอ้ด่าเนาะ บ่ต้องมันบ่ต้องเป็นอีกเด้อบัดนี้เด้อมันจั่งบ่ได้มาเด้อ
โดย
ให้เซาโลดบัดนี้มันจั่งบ่ได้มาอีกเนาะ
โดย
เออ ถ้าว่าเป็นอีกบัด ได้มาอีกเด้อบ่ต้องเป็นบัดนี้เซาโลดเด้อเซาเลยโลดเด้อ
ตีนจนเย็นหมด
เออโอ้บ่ติแลเพิ่นก็เนาะ เออโตะโหดแรงอีหลี พอดีค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็เพิ่น อ้าวเพิ่น <laughs> ไปเอาเงิน <laughs> เงินทอนบ่เท่าใดน่ะเท่าใดน่ะ
25
อ๋อ25,000เราบัดบ่มีเงินใบน้อยเนาะเพิ่นบ่มีเงินใบน้อยบ่
โดย
อืม อ่า ค่าใช้จ่ายทั้งหมดก็พอดี500,000เนาะกินนี่เนาะ
500,000
500,000พี่น้องเอ้ยแล้วก็ เอาให้เพิ่นทางเอื้อยเพิ่นอีก100,000ไปซื้อ อัน อ่า
สกอต
สก๊อตกินนี่เนาะ พี่น้องเอ้ยก็พอดีเป็น600,000เนาะ
ซื้อเป็น600,000
เงินทุ่มเงินทอนน่ะก็เอื้อยเก็บไว้เด้อเด้อ พี่น้องเอ้ย โธ่ ก็จั่งใดก็ขอขอบบุญขอบคุณทางพระอาจารย์เนาะ
โดยขอบคุณขอบคุณทางพระอาจารย์เพิ่น
โดย
ให้เพิ่นทางเพิ่นมีสุขภาพเข้มแข็งเนาะลูกเนาะ
โดย
โดยสิบอกลูกให้สัตว์อาจารย์เข้มแข็งเมตตาช่วยเหลือน้องพุดเมตตาข้าน้อย
ที่เพิ่น เมตตา เมตตาคนน้อยเนาะให้พามาหาหมอ
โดยที่พามาหาหมอ
โดย
ให้สุขภาพเพิ่นแข็งแรงเนาะลูกเนาะ
ให้เซาเด้อบัดนี้เด้อ
โดยให้ช่วงให้เช้าบัดนี้เบิ่ง
ก็ทางเราก็ยัง
แม่ โดย
อ่า ยังบอกบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะว่ามันสิเป็นแนวใดหั้นนะ
สิเป็นแนวใด
ต้องได้ติดตามเบิ่งอีกนะหลังจากที่ว่าเราพามาหาหมอปึ๊บเนาะ
โดย
ถ้าว่าแผลมันดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆนี่ถือว่าเซาเนาะเอ้ยเนาะ
โดยเพิ่นว่ากำหนดหยังก็3มื้อ
อืม
จะให้มาเบิ่งอีก
อืม
เพิ่นว่า
เพราะว่าหลังจากมื้อนั้นเราพามามื้อนั้นก็อีกแบบหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
โดยโดย
เราพามาเมื่อเทื่อ แต่ก่อนมันก็เบ่งไปเรื่อยๆเนาะ
โดยโดย
บัดนี้มันมีเลือดค้างอยู่หั้นน่ะมันน่ะเซายากซี้หั้นนะ
โดย โดยมันเช้ายาก
อ่า โดยๆๆ เมื่อก็ตั้งใจกินยาเด้อ
โดย
ตั้งใจกินยา บ่ให้แค่ยาได้อว่าเนาะ
โดย
อืม พี่น้องเอ้ยเนาะลำบากได้พี่น้องเอ้ย เจ็บเป็นโอ้ยเนาะ เจ็บก็เจ็บแบบเป็นแบบซี้น่ะมันนานเซา มันต้องใช้เวลาเพิ่นว่าต้องเป็นประมาณ อาทิตย์หนึ่ง 2 อาทิตย์พู้นใด
โดย
เป็นบาดเป็นแผลซี้น่ะ
ถามเพิ่นว่า
เออ มันเป็นบาดแผลซี้มันสิเซาบาดเดียวบ่ได้หั้นนะมีแต่พยายามกินยา พยายามกินยา ให้มัน ได้หั้นแหละเด้อเด้อ
โดย
อืม พยายามกินยาเรื่อยๆหั้นแหละ
โดย
ไปซะเราก็เมือโอ้ลมกันอยู่เรือนพู้นแหละบัดนี้เนาะ
ไป
ถือว่าแล้วแล้วเดี๋ยวเราสิเอาผลกวดให้พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไปเมือ
เมื่อยเด้
เมื่อยก็อดเอาแหล้วเฮ้ว่าเนาะ <laughs> อดเอาเด้อเด้อ
โดย
อ่า เอาตอนนี้ก็ขึ้นมารถแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอยู่ทางพอดีเลย อืม แบบบ่ได้ลงนะซื้อเครื่องก็ได้
แบบเรียวๆเลยเนาะ
เออ แบบขี้คร้านลงนะเนาะผู้ซื้อเครื่องกันเนาะ
บ่เป็นหยังนะ
บ่เป็นหยังแล้ววะเออคะแนนซื้อน้ำดิ
แม่นใจขอบใจ พร้อมส่งพร้อม
พร้อมส่งเนาะ อ่ะไอ้ล่ะไว้กินนะเมื่อตอนน้องจะนำผมเด้อ
เอาไป ตอนน้องนำเด้อ
โอ้ย
เบิ่งเด้อมึง เออตอนน้องมาน้องบ่มาดอกเจ้าสิมาหาน้อง สิน้องมาไปเมื่อหอดงานจะกิน
เออ
เมื่อหอดงานจะกินมันสิเหี่ยสิออกไป
เออ บ่เฮียดอกคะแนนว่าเจ้า เจาะแล้วก็เจ้าก็หักท่อมันขึ้นก่อนแล้วก็ให้เราลูดแต่ระวังเอาเด้อให้ว่าเนาะ ให้เรากินแล้วเราอยากเรามีแฮงนี่น่ะ
เออของลาของลา
กินน้ำบ่กินน้ำน้ำเพิ่มบ่
บ่กินอีหยัง
เพราะว่า ให้กินนี่เออหักท่อมันขึ้นแล้วก็แดกทางลงจับจ่อๆท่อน่ะ
โอ้ยเพิ่นว่าโอ้ย
แข็ง
โอ้ กินมานี่กินมาโอ้ย
อยู่กินบัดนี้ให้ได้กิน
กินมานี่มีแห้ง
ชื่นได้บัดนี้มีแฮงได้เมื่อชื่นเนาะ
อืม
มาค่ะ
มีแฮงได้บัดเบาคือสิเบาอยู่
เหี่ยว เหี่ยวก็ช่องเสือ
<laughs>
มีแท่งเลยไปชอบกันเหี่ยวอีก ชอบจนแหลตีนจนเย็นเลย
อะไรรถคันนี้ไป มันคือจังว่าบ่งามๆหนึ่ง
เกือบป้ายเก่าเนาะ
อ๋อ <laughs> ไอ้เก่าแต่ เนาะบ่ได้ชมจังดิ
ช่วงไปเฮาก็เนาะ
อยู่เนาะรถบ่งามเลยป้ายจน
มันคือชมชวนกันเลยดิ
ในคนรถอันแบบว่า มันเหมือนป้ายของรถอะนะ <laughs> ช่วงไปฉันนั่นก็
เอ้ลูกก็ได้
มันบ่
ลูกก็ได้พระอาจารย์มาได้
เออ
เพิ่นก็นั่นแหละ
อาจารย์เด้อพระอาจารย์เด่นดวง
เพิ่นก็ได้
ทางพระอาจารย์เพิ่น ได้ให้ทางบ่แสนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แสนก็เอาเงินนั่น เอาเงินที่ว่าทาง สาบุญเพิ่นมอบให้เมื่อเช้านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเงินตัวที่ว่าบ่แสนเคยไปซื้อปูนสมทบ อัน เพื่อนของน้องพลน่ะนะเนาะ800,000พี่น้องเอ้ยเนาะ800,000บ่แม่นล้าน <laughs> ก็เลยเอามาใส่ใจค่าหืดค่ายานี่แหละพี่น้องเอ้ยทาง เอื้อยเพิ่นเนาะก็ขอบคุณหลายๆเพิ่นคืนเงินโตสมทบปูนที่ว่าเพิ่น ขายเอื้อนน่ะนะพี่น้องเนาะเฮาก็มาซอยทางน้องเพิ่นต่อเนาะ ก็ถือว่าเป็นบุญของน้องเพิ่นหลายพี่น้องเอ้ยที่จริงแล้วก็ทาง พระอาจารย์เพิ่นก็บอกว่าถ้าว่าค่าใช้จ่ายเบิดเท่าไหร่แล้วก็ บอกเพิ่นเนาะเพิ่นสิ
เนาะ
รับผิดชอบให้ว่าซั่นซะเนาะวันนี้เฮาก็
เนาะ
เบิดแต่
500,000
500,000 600,000ทั้งอันนี้เนาะรวมเบิดก็พอดีเป็น 600,000 พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยเป็น 600,000
แต่ว่าก็ มีแต่ว่า บ่ได้เพิ่มเติมอีหยังอะนะก็เงินในส่วนนี้เฮาก็ จะซื้อยาให้แล้วแล้วก็ มีแต่ติดตามเบิ่งไปก่อนเนาะ ติดตามเบิ่งไปก่อนเด้อเด้อ
โดย
ติดตามอาการทางน้องเพิ่นไปเบิ่งก่อนว่าหลังจากที่เพิ่นได้กินหืดกินยาแล้วเนาะ กินหืดกินยาแล้วเพิ่นสิเป็นจั่งใดหั้นนะจั่งเป็นจั่งใดก็เดี๋ยวว่าแสน สิพาเพิ่นไปอีกหั้นนะ
โดย
เบิ่งไปนำกันก่อน
โดย
ถ้าว่าเพิ่นเซาแล้วก็ถือว่าเซาเลยเนาะ
โดย
ถ้าว่าเพิ่น ยังบ่ทันเซาเราก็จั่งพาเพิ่นไปอีกเนาะ
โดย
ถ้าเบิ่งนำกันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เราก็สิ เก็บไว้ก่อนเงินคำที่ว่าที่มันเหลือแล้วก็จั่งเบิ่งนำกันอีกเทื่อนึงก่อนเนาะ ติดตามเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยนะบางเทื่อเราได้พาเพิ่นไปหาหมอล้างบาดล้างแผลอีกทีอะนะเนาะ ก็ถือว่าเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยดีใจนำเพิ่นและมื้อนี้ก็ตอนแรกก็บ่เซนก็พยายาม แบบว่าอยากพาน้องเพิ่นมาหาหมออยู่หั้นนะแต่ว่าเราก็บ่มีงบ สิพาเพิ่นไปพี่น้องเนาะ คือว่าในการไปพาไปหาหมอหาหมอก็มันก็มีค่าใช้จ่ายคือบ่แซ่นเว้าหั้นแหละเนาะมันก็
แม่นหลักๆเลยก็เงินแหน่พี่น้องเอ้ย
คือเราเองก็บ่มีซี้นะก็เลยว่าเอ้าจักสิก็ช่วยได้อยู่แบบว่าช่วยเหือช่วยแรงเอาเต้นแล่นนั่นนี่เนี่ยแต่ว่าเรื่องเงินคำกำแก้วเราก็บ่มีคือกันซี้นะก็เลยได้แต่นำเสนอให้พี่น้องเบิ่งชมนำกันเนาะแต่ว่าทางใดเพิ่นจะช่วยเราก็ยินดีซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ดีใจอยู่บ่เอ้ยดีใจอยู่บ่
ดีใจด้วยดีใจ
เบิ่งแยงเอาเด้อบัดนี้เด้อ
โดยโดย
มีหยังก็ จั่งบ่แซงก็ติดตามเบิ่งอยู่น่ะก็โทรมาถามไถ่อยู่เนาะ
อันนี้ไง
เราก็เป็นห่วงแหละเนาะแต่ว่าเราได้พาเพิ่นไป
โดย อันนี้ก็
ขึ้นไปปัวแล้วก็เราก็อยากรู้ว่าเพิ่น
โดย
ดีเพิ่นเซาซี้นะพี่น้องเอ้ยเนาะแต่เรารู้ว่าเพิ่นดีเพิ่นเซาเราก็ดีใจนำซี้นะเราก็บ่มีความกังวลใจหยัง
โดย อัน อยู่เฮือนนี่ก็เพิ่นสิติดเพิ่นสิปลดแล้วน้ำจ้ะ
ฮะ
ค่าน้ำเพิ่นสิปลดแล้วเฮือน มัน 350,000เลย
พด
น้ำประปา
เจ้าก็หาเงินใช้นำได้เหบ่เนาะ
โดยบ่มีแต่น้องผู้เดียว
หาเงินเด้อ เออ
บ่มีไผเลยมีแต่น้องผู้เดียวเฮ้ยรับภาระอยู่เฮือนนี่
หาภาระก็หา
โดยสิได้หา
เงินหาคำมาใช้
350,000
เพราะว่าใช้เจ้าก็ใช้เจ้าเป็นคนใช้เองเจ้าก็ต้องหามา
แม่น แม่น 350,000
ใช้จ่าย เฮ็ดจั่งใดใช้ว่าเนาะมัน
โดย
ก็คือในส่วนที่เราช่วยตอนนี้ก็คืออยากให้ลูกเจ้าน่ะเซา
โดยแม่น
เรื่องอื่นก็ มีแต่จั่งใดก็จั่งเบิ่งไปนำกันตัวนั้นน่ะเด้อ
โดยโดยเออกินข้าว
ว่าแต่ว่าให้ลูกดีลูกเซาก่อนตอนนี้น่ะเป็นห่วงทางลูกเจ้าหั้นแหละ
โดย โดย
พี่น้องเอ้ย อันนี้ฮอดเรือนแล้วบัดนี้เนาะ
นั่นแล้วเออ
ฮอดเรือนแล้ว โอ้จอดห่มนี่เลย
อ๋อ
อึ๊บอึ๊บ โอเค
โอ้ยเมื่อยดิ
เอามาฮอดเรือนแล้วขึ้นคันไดเองเลยบ่
ขึ้นเองเลยมีเองเลย
<laughs> ขึ้นกันขึ้นเองเลยเก่งแล้วเก่งแล้วขึ้นเองเลย
ไปขึ้น
พุ่นน่ะหันเต้นๆบัดออกมาแต่โรงหมอเนาะ มาแต่หาหมอแล้ว หันเต้นๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเราขึ้นไปหาเพิ่นก่อน อึ๊บ โธ่ ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อึ๊บโธ่โอ้ยคันไหลก็เป็น ตาไหลเด้เอ่ยบ่
บ่ไล่ดอกคันถือเหยียบ
โอ้บ่ได้ไดระวัง
บ่ไล่ บ่ไล่ดอกอ้าย
มันไหลลงมานี่พาให้ตกเรือนตกชานกันเด้ คันใดก็ได้ พี่น้องเอ้ยเนาะ
นั่งดิ
เป็นจั่งใดน้องล่ะ
เป็นจังไดลูกไข้แน่แล้วบ่เช้าแล้วบอกดู เช้าแล้วบ่
<laughs>
เช้าแล้วสิมึงดูใช่
เท่าไหร่บ่
เช้าแล้ว
เท่าแล้ว
หาสิอื่นอยู่
หนังสืออื่นอยู่ให้หลายก็แล้ว
หาแล้วกินยังเย็นอยู่
กินนมใส่น้องเลย
น้องได้ไปถอดเอาไปแล้ว ถอดเอาไปแล้ว
เพิ่นบอกว่ามาเฮือนให้เอาออกแล้วว่านั่นน่ะแผลน่ะ
เอาออกกับน้องยันเลือดยังไหลนะบ่แล้วจะออกก็ได้เนาะมันสิเป็นยังติดไว้นี่เนาะ
ฮะ ตอนแลงก่อนบ่
ตอนแรกก็ได้
อ่า
เดือดเล่นเอียงเหือออกหั้นนะบ่แล้วเฮาออกก็ได้
อ่า
จะป้อนยา
มัดไว้ผมน่ะมัด
มัดกะแก้ไอ้แสนมัดกะแก้มัดกะแก้
ไว้มี ฮะ
น้องเมื่อยมัดแล้วมัดให้กะแก้
มีบ่ยางเอ้ยเอายางรัดผมนี่เอา
มัดให้กะแก้มัดให้กะแก้
มัดด้วยเอามัดคือว่านี่ มัดขึ้นมันจั่งบ่นั่น
เมื่อยมัดแล้วก็เลยปล่อยมัดให้กะแก้มัดให้กะแก้
เมื่อยแท้มัดก็ได้ <laughs> ก็ได้มันติดปากได้บ่ก็เมื่อยเลยมีแต่เมื่อยเลย เออมีแต่แนวเมื่อย
เมื่อยเลย
โอ้ เนาะซั่นแหละอันนี้ <laughs>
ไปใช่ป่ะเนี่ย
มาแหงนเบิ่งดู
ไปนี่ไปแงนให้เพิ่นเบิ่งดู
แหงนเบิ่งดูหะเบิ่งดูหะ
แงนให้
ดู
หันเด้เช้าน่า
เจ็บบ่ เจ็บบ่
เจ็บบ่
เจ็บบ่ หึ
บอกดู
บอกว่าอยู่เจ็บบ่
บอกเบาๆดูเจ็บบ่
เจ็บบ่ เออบายเบิ่งได้พุ่นน่ะบายแล้วก็คมเบิ่งนำพร้อม
<laughs> เหี่ยวเตะ
<laughs> โอ้ยไปคมแฮงหลายเนาะเห็นว่าไป
ผมแห้งร้ายบ่เจ็บเลยดิ
เออเฮ้ยบัดหมอ
ติดแล้วยามันลูกฉันเนี่ยมันเช้ายามันไปแก้มันแล้วเลือดสิได้ออก
เออ เออบัดหมอบายแล้วให้ว่าซั่น
เหี่ยวทั้งเหี่ยวพร้อม
เออบัดเพิ่นมาบายเองแล้วบีบบึ้มๆเข้า <laughs> โอ้ยเนาะ
ฮ้อน
<laughs> ดีแล้วแหละบัดนี้โอ้เราก็
ดีแล้ว
สบายใจนำบัดนี้เนาะได้พาเพิ่นไปหาหมอแล้วใช้เอามาเบิ่งอยู่อันยานะ เพิ่นกวดน่ะ อันนี้มันกวดเนาะตัวนี้เนาะ
โดย
เออ เพิ่นว่ามันเป็น นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นว่ามันเป็นน้ำบ่
เป็นน้ำ
เป็นน้ำแล้วก็คมเลิกคมหยังซี้นะนี่ เพิ่นจะบอกอยู่พี่น้องเราบ่รู้ดอกเนาะ
บ่ฮู้คือกันแหละเบิ่งก็บ่เป็นเด้อเฮาก็ได้
เบิ่งก็บ่ <laughs> เออนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ใช้ยานั้นเด้อจ้ะ ไปกวดคนละนะคนละหม้อง หมอเพิ่นรู้จักกับเอื้อยบ่
โดย
ให้มียาหยังแหน่เอามาเบิ่ง
มีแต่ยาชามขวดนี่แหละ
เบิ่งดูหะ มีหยังแหน่เพิ่นเอาออกมาเบิดโลดก็ได้
อย่าไปเด้อลูกอย่าไปเด้อ
เออเออ อาๆเออเป็นยาน้ำเบิดเลยเนาะ เออนี่เด้ ยาสามขวดกับมีบ่วงมีหยังนำเนาะ นี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นจะ จัดยามาให้เป็นยาน้ำบัดนี้เนาะ เพราะมันจะกินง่ายกว่ากันเด้เนาะ เช้าแลงอันนี้เอื้อยตอนเช้าตอนแลงสามเวลาเลยตัวนี้ก็
มื้อละเทื่อ
เช้าตัวนี้
แม่นบ่มื้อละเทื่อเพิ่นบอกนะ
บ่ตัวนี้มื้อละเทื่อ
โดยก็ตัวนั้นแหละมื้อละเทื่ออันนี้โดยตามเวลานะ
ตัวนี้สามเวลา นี่ตัวนี้มื้อละตัวนี้มื้อ ตัวนี้น่ะเทื่อหนึ่ง
มื้อละเทื่อ
หลังอาหาร
โอ้ยบ่ไปกะยา เห็นน้องดีใจ
<laughs> อ่า
น่ะดีใจเห็นน้อง
เออประมาณเฮือนแล้วบ่เจ็บเนาะ
บ่เจ็บดีใจ้เลยเห็นน้องแล้วดีใจบัดนี้
โอ ยเนาะ อ่าๆๆ
เอิ้นได้เอิ้นน้อง
ใช้สาดบ่แสนซื้อมาให้คือบ่เห็นปู
อยู่ในปูอยู่ในนอนอยู่ใน
บ่ฮ้อนบ่นอนอยู่ใน
ฮ้อนกะย่านกะเขาแหละ
<laughs> เออๆๆเอาก็
ใครก็เขานอนในหมดแล้วย่าน
จั่งซั้นแหละเอ้ยทางน้องก็ได้พาไปหาหมอแล้วก็ มีหยังก็เบิ่งแยงเอาแหละลูกเจ้าเด้อทางเราก็พยายามช่วยเต็มที่แล้วอยากให้ดีให้เซา ก็ ปฏิบัติตามทางท่านหมอเพิ่นบอกแนะนำหั้นแหละอันใดที่ว่ามัน เพิ่นแนะนำแม่นบ่เพิ่นแนะนำบอกว่า แล้วก็บ่ให้แผลเปื้อนบ่ให้มันพยายามล้างตลอดหั้นนะ ล้างติดแผลตลอดบ่ให้แมงวันไป จับไปต้องไปไข่ใส่บ่ให้มัน ย้านมันเป็นหนอนเป็นหยังจั่งซี้หั้นนะ จั่งใดก็เบิ่งเอาแหล้วว่าเนาะเพิ่นบอกแนะนำอยู่ ถือว่าเราได้พาไปหาหมอมาอีกเทื่อหนึ่งแล้วไปบีบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็หลายๆมื้อก็มีแต่ส่งบอกบ่แซนแหน่ว่าเพิ่นเป็นแนวใดอาการของน้องเพิ่นหั้นนะ
เพิ่นว่า3ทิศให้กำหนด3ทิศ
เพราะว่า แต่ก่อนน่ะมันบ่ได้เป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าบัดนี้น่ะมันจะออกกว่าเก่าเนาะ มันจะออกหลายกว่าเก่า <laughs> เพิ่นน่ะเพิ่นพาไปอยู่ เออไปมาซี้บ่ได้คือว่าบ่ได้ทันแบบบ่ทันเจ็บเนาะ อืม ดีแล้วดีแล้วพี่น้องเอ้ย มีแต่สิกลับป่าได้อเอ้ยบัดนี้เด้อ เราก็ถือว่าสำเร็จภารกิจที่ว่าเราพา ทางเพิ่นไปหาหมอแล้วระวังตกแล้วล่ะเด้อ เออๆๆบ่ได้เจ็บบ่บัดนี้คือเล่นหันแท้ ฮะ <laughs> เล่นหันแท้
มันอยู่ต่างนะ
ฮะ
เพิ่นบอกน้องอยู่ตลาด
ใช่
ต่างนะ
โอ้อยู่ตารางนี้
น้องเพิ่น
เออๆๆ
มาลงมาใส่ส่งมา
<laughs>
บ่ใส่ก็ยาใส่ตัวนี้แหละบ่แล้วแม่จังลงให้ใหม่
เออๆ เปลี่ยนรถไปเหี่ยวใช่ละ อ่า
โอ้
เออ
บ่ไปก็ยาลูกบ่แล้วออดยังถ่ากินกบน้ำถาออดผูก
เออ อืมๆ
ถ้าเราไปใส่เบ็ด
เออขึ้นมาว่าซั่นไปๆสิตกสิตกอ่ะ ไปๆว่าสิกลับป่าได้บัดนี้
มาพี่มาใส่
อ่า
โอ้เลยได้ถ่ากินน้ำกบน้องออดนั่นแหละ
อาๆๆ
จะใส่เบ็ด
ไปๆบัดนี้เด้อตั้งใจกินยาเด้อ
โดย
มาใส่ถุงให้เพิ่นดู <laughs> ไปว่าซั่นสิกลับก่อนเด้อเด้อ
แม่เอาส่งให้ โดย
เบิ่งคือว่าเห็นนึ่งข้าวนึ่งน้ำอยู่เทิงพี่เบิ่งหา อ๋อ นี่เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า เนาะ เป็นหวดมื้อหนึ่งมื้อนั้นระวังได้นี่เด้อ นึ่งข้าวนึ่งน้ำก็อย่าลืมมอดฟืนมอดไฟจับเจือได้อเฮ้ย ไปเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างก่อนพี่น้องเอ้ย เอาโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ถ้าทางบ่แสนสิได้ขอตัว ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนพบพ้อกันใหม่ผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเด้อเนาะแล้วก็ขอขอบคุญขอบคุณทาง พระอาจารย์ที่เมตตาทางน้องพุดในมื้อนี้ให้ทางบ่แสนพาไปหาหมดหาหมอเนาะเอาเงินในส่วนที่ของสะบุญ ได้ฝากมาเนาะไอ้ได้มอบให้มื้อเช้านี่แหละเนาะขายเรือนนั่นแหละ มาช่วยๆเพิ่นพี่น้องเอ้ย800,000เงินสมทบปูนเนาะ เอาขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยสำหรับมื้อนี้ขอลำลาไปก่อนแล้วขอ ขอบคุญขอบคุณทางพระอาจารย์ขอให้พระอาจารย์เนาะทางเจริญทางศีลในธรรมเด้อเนาะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะอยู่ดีมีแรง ตลอดไปเนาะสำหรับมื้อนี้ลำลาไปก่อนแล้วสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ